ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการ RAP'TUM GAMER เช่นเคยโอ้เย่นะครับในเกม GTA V กันอีกแล้วนะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะครับเย่นะครับวันนี้พี่ก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะครับมาแนะนำคุณผู้ชมเลยนะครับเป็นประเทศเปิดใหม่นะครับก็เลยอาจจะมาโปรโมทนั่นเองนะครับก็คือเซิร์ฟนี้เลยนะครับทำการค้นหาชื่อเซิร์ฟนะครับก็จะเจอนะนี่เลยนะครับอ่ะส่วนเซิร์ฟนี้นะครับเป็นเซิร์ฟแนวอะไรนะครับก็เป็นแนว Roleplay นะครับสวมบทบาทนั่นเองนะครับน่าส่วนข้อมูลของทางเซิร์ฟนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะเผื่อใครสนใจก็ลองเข้าไปกันดูนะครับส่วนพวก whitelist นะครับเซิร์ฟนี้มี whitelist หรือเปล่านะครับก็มีนะเซิร์ฟนี้มี whitelist นะครับสอบขอ whitelist ได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเลยนะอ่าก็สอบง่ายๆนะครับก็ลองไปสอบดูนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะอ่าเผื่อใครสนใจนะครับโอเคเพื่อการเสียเวลานะครับแล้วก็ทำการกด Connect แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลย Let's go เย้ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอเราเข้ามาใช่ไหมเด็กใหม่นะครับหรือว่าจุดเกิดนะครับก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่พอเข้ามาปุ๊บก็ทำการกรอกข้อมูลของตัวละครของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะครับนะจุดเกิดก็จะอยู่ตรงจุดอ่า Job Center นะครับนี่เลยนะอ่าโอเคเราก็ออกมาข้างนอกกันดีกว่านะครับเซิร์ฟนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะว่าฟาร์มง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็ระบบลื่นหัวแตกกันเลยทีเดียวนะอ่าแล้วก็มาหลายคนเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามาหลายคนนะทางนายกนะครับเขาบอกว่าสามารถขอรับรถทำงานฟรีได้ด้วยนั่นเองนะอ่ามาเป็นแก๊งเนาะแล้วก็ถ้าหากว่ามาเป็นแก๊งนะครับสามารถขอลงสูตรได้ด้วยนะครับสูตรแก๊งอะไรประมาณนี้นะฮะติดต่อได้ที่ Discord นายกเลยนะครับ ส่วนเงินเริ่มต้นนะที่มีมาให้นะครับก็มีทั้งหมดเลยนะประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับในตัวประมาณ หกพัน แล้วก็ในธนาคารอีกประมาณ หกพัน นะครับ โอเคแล้วก็ของเริ่มต้นนะในกระเป๋านะครับก็จะมีเงินใช่ไหมแล้วก็จะมีกาชานะครับจำนวนห้าลูกแล้วก็ขนมปังน้ำเปล่าอะไรประมาณนี้ อันนี้นายกนะครับเขาให้เงินมาเพิ่มนะครับจำนวน ห้าหมื่น บาทนะครับ ห้าหมื่น นี่เอาไว้ไปซื้อรถนะที่ร้านค้านะครับไม่รู้ว่ามีรถอะไรโอเคแล้วก็ปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟนะครับกด เอฟ หนึ่ง ก็จะเป็นโทรศัพท์ เอฟ สอง ก็จะเป็นกระเป๋า เอฟ สาม นะครับก็จะเป็นพวกอ่าแอนิเมชันหรือว่าท่าทางต่างๆนะครับ แล้วก็ เอฟ หก เป็นของเมนูของหน่วยงานนะครับ เอฟ ห้า อ๋อจะเป็นบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ เอฟ เจ็ด อ่าก็จะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับ เอฟ เก้า ก็จะเป็นราคาตลาดโลกนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะ เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะครับ เอตอนนี้เพชรนะ อุ้ยเพชรหนึ่งเม็ดขายได้ประมาณ สองพันสี่ร้อย นะ จนถึงประมาณ อ่า สี่พันแปดร้อย เลยเหรอ โอ้ราคาขึ้นนะตอนนี้นะครับ แล้วก็กระหล่ำนะครับ อ่ากำลังขึ้นอยู่เลยนะ สองร้อยสี่สิบ บาทนะต่อหนึ่งอัน โอเค ก็สามารถดูได้นะครับ แล้วก็ เอฟ สิบ อ่า เอฟ สิบ ก็จะเป็นอุ้มแบกขี่หลัง แล้วก็ เอฟ สิบเอ็ด ไม่มีอะไรนะ อันนี้เป็นเมนูแอดมินนะครับ แล้วก็กด delete อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค กด delete ก็จะเป็น scoreboard นะนี่เลยนะครับนะก็จะมีตำแหน่งนะ ว่างงานอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มบวกนะครับ ปุ่มบวกนะ โอเค ก็เป็นการรับของรายวันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ ยาวๆใช่ไหมวันแรกก็อาจจะได้เงิน อ่า ได้เงินมาประมาณ สามร้อย บาทนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็จะได้กาชา แล้วก็ได้รถยนต์กระบะด้วย แล้วก็รถคุรุมะนะครับ ตามนี้เลย โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่กาลาดใช่ไหม เดี๋ยวทำการเปิดแผนที่ดูก่อน โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่กาลาดนะครับ โอเค กาลาดก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะ สวยงามมากๆเลยคุณผู้ชมนะครับ มีร้านกาแฟด้วยนะครับ อ่า อเมซอนนะครับ โอเค แล้วก็จุดเบิกรถทำไมมันมาอยู่ในร้านวะเนี่ย โอเค โอ้โห ของในร้านน่ากินมากเลยคุณผู้ชมดูดินะครับ โอ้ ผลไม้นะครับ โอเค แล้วก็จะมีเซเว่นนะ แล้วก็มีปั๊มปตทด้วยคุณผู้ชม เฮ้ย อย่างเท่นะ เฮ้ย นี่เซเว่นเหรอเนี่ย โอ้ เด็ดเคนึกว่าอยู่ในชีวิตจริง <laughs> โอเค เหมือนมากเลยนะครับ โอ้ อะไรลดราคาบ้างเนี่ย ลดแรงไอ้ลดอย่างแรงนะครับ เจ็ดวันเท่านั้นนะครับ โอ้โห ของในร้านค้านะครับ บุรงบุหรี่นะคุณผู้ชม โอเค แต่ว่ามันไม่มีร้านค้าเนาะ มันมีแค่ที่อ่าเบิกรถเท่านั้น เดี๋ยวเรานะครับทำการเปิดกาชากันดีกว่านะครับ นี่กาชานะครับที่เราได้มาฟรีๆนะครับ โอเคทำการเปิดเลยโอเคครับ รอบนี้ดูเหมือนว่าเราได้เป็นกาแฟมานะครับ โอเค ก็ทำการเปิดอีก โอเคครับ เราได้ขนมปังมานะครับ ดูเหมือนว่าน่าจะทำการสุ่มพวกของทั่วไปหรือเปล่านะ กาชานี้นะครับ โอเค ทำการเปิดอีกสักลูกหนึ่งแล้วกันนะ โอเคครับเราได้ทาโก้มานะครับนี่ตามนี้เลยนะเราจะเหลือกาชาอีกสองลูกนะค่อยเปิดแล้วกันนะครับเดี๋ยวทำการกินทาโก้ก่อนนะครับนี่ ตอนกินก็มีเสียงด้วยนะครับ อิ่มมากเลยนะ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับเราไปที่ร้านขายรถกันดีกว่านะครับร้านขายรถก็อยู่ตรงนี้เลยไป ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายรถแล้วนะครับตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดอ่าซื้ออุปกรณ์นะครับก็จะมีชุดซ่อมน้ำยาล้างรถสองร้อยบาทนะครับผ้านะครับประมาณ หนึ่งพัน นี่ประมาณนี้เลยแล้วก็ตรงนี้นะครับนี่กด E เปิดร้านค้าโอเคถ้าเกิดว่ารูปภาพมันยังไม่ขึ้นก็รอมันโหลดนะครับนี่เห็นไหมแป๊บเดียวนะเซิร์ฟลื่นนะโหลดแป๊บเดียวเองรูปภาพนะ โอเครถเริ่มต้นมอไซค์ สองพันห้าร้อย นะครับเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนเออมีคันไหนน่าสนใจนะมีอยู่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน นะ เฮ้ยแต่ว่ายังไม่ได้กดไปในธนาคารนี่หว่าในธนาคารเราเหลืออีกประมาณ หกพัน นะครับเก็บไว้ก่อนแล้วกัน โอเคพี่ดูแล้วว่าจะซื้อรถคันไหนนะครับเดี๋ยวพี่ทำการซื้อคันนี้แล้วกันแล้วก็เป็นรถ เอ ที วี นะครับนี่สามารถอ่าเก็บของได้ประมาณยี่สิบห้ากิโลนะครับสามารถทดลองขับได้ด้วยนะครับนี่โอเคทำการกดซื้อเลยนะได้มาแล้วนะครับเราได้กุญแจมาด้วยหรือเปล่าโอเคได้กุญแจมาด้วยนะครับนี่นะโอเคกด U เอ้ยกด <laughs> ไม่ได้กด U กดตัว K นะครับเพื่อทำการสตาร์ทรถ อ่านี่นะครับแล้วก็กดตัว U อ่าล็อกรถอะไรประมาณนี้นั่นเองนะ โอเคนี่เลยนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับเราเปิดแผนที่ดูก่อนนะครับเราจะไปไหนกันดีอ่าตรงนี้ก็จะเป็นสถานีตำรวจนะครับเราไปดูที่สถานีตำรวจกันก่อนดีกว่าไปเลโก้ยกล้อไปเลยโอ้โหยกไม่ได้ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีตำรวจแล้วนะครับโอ้โหตกแต่งอะไรเนี่ยโอ้โหต้นไม้เบลเลอร์เทอร์เลยคุณผู้ชมนะครับ โอเคตรงนี้มีร้านค้าอยู่ด้วยนะครับนี่เลย โอเคเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนในร้านค้ามีอะไรขายบ้างนะครับขนมปังหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะน้ำเปล่าขวดหนึ่งอ่าหนึ่งขวดนะครับหนึ่งร้อย โอ้แพงมากเลย โอเคนะครับตามนี้เลยนะแล้วก็มีอุปกรณ์ทำงานด้วยนะ ตอนนี้เราเงินเราเหลือหรือเปล่าวะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะครับอ่าเงินเหลืออยู่ประมาณ หกพัน โอเคซื้ออุปกรณ์ทำงานอะไรดีอ่ะเอาเป็นเครื่องรีดนมวัวแล้วกัน โอเคตอนนี้เราก็เหลือเงินประมาณ สามพัน ละ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับเราไปกันที่กาลาดอีกกาลาดหนึ่งแล้วกันเนาะน่าจะเป็นกาลาดหลักๆเลยนะครับ โอเคตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับนี่เลยนะตรงนี้ก็จะเป็นกาลาดที่แบบว่าหลักๆนะ โอเคตรงนี้มีร้านค้าด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนอันนี้น่าจะเป็นร้านค้าทั่วไปแล้วก็ตรงนี้คืออะไรอ๋อเป็นตลาดนะ โอเคเป็นการซื้อแบบพวกของวัตถุดิบนะครับ แล้วก็ข้างในตรงนี้นะครับดูเหมือนว่าน่าจะมีโต๊ะอะไรเอ้ยไม่ใช่โต๊ะดิอ่ามีโต๊ะคราฟอาหารด้วยนะครับนี่เลย โอเคเราสามารถคราฟอาหารได้ด้วยนะเพียบเลยคุณผู้ชมดูดีนะครับโอ้โห โอเคนี่เลยอุปกรณ์อ่าส่วนประกอบนะครับต้องใช้อะไรบ้างนะโอ้โหของเพียบเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเราไปที่โรงพยาบาลกันดีกว่าไป let's go อยู่ทางด้านหน้าเลยโรงพยาบาล โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงหน้าโรงพยาบาลแล้วนะครับนี่ตกก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะอ่ามีสะพานลอยด้วยนะครับ โอเคโรงพยาบาลก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะแยะมากมายนะก็ประมาณนี้เลย โอเคส่วนเซิร์ฟนี้นะครับจะมีพวก war zone ด้วยนะ war zone นี่จะอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนอ่า war zone จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่เป็น war zone ซ้อมต่อยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอ่าเลเบลนะครับหรือว่าโต๊ะ craft นะครับ อันนี้ก็คือภายในเซิร์ฟนะก็ประมาณนี้เลย ส่วนเซิร์ฟนี้นะครับก็รับหน่วยงานด้วยนะอ่าจำนวนมากเลยทั้งหมอช่างแล้วก็ตำรวจนะ ส่วนงานผิดกฎหมายนะครับก็มีทั้งหมดประมาณสามอย่างนะครับก็จะมีจกปูนตัดสายไฟแล้วก็เก็บกัญชา ส่วนงานถูกกฎหมายนะครับก็มีเพียบเลยนะเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างแล้วกันเนาะก็จะมีเก็บนมแมวนะครับเก็บรังผึ้งเก็บกระหล่ำนะเก็บปูไข่ดองข้าววัวนะครับแล้วก็อีกประมาณ ห้าหก อย่างได้มั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคส่วนด้านนี้นะครับเดี๋ยวพี่ขับไปดูก่อนว่ามันคืออะไร โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะตรงนี้ก็ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นจุดที่นำของมาขายนะคุณผู้ชมนะครับ โอเคนี่เลยนะ นะเมื่อเรา process เสร็จแล้วนะครับก็นำของมาขายตรงนี้ได้เลยนะเอ๊ะหรือว่าตรงนี้มันเป็นอ่าเป็นจุด process วะ อ๋อเป็นจุดขายนะครับส่วนจุดโพเออพี่เดี๋ยวดูขอดูก่อนแป๊บหนึ่งมันไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน ก็ประมาณนี้ละกันนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเราไปที่ไหนกันดีอ่ะอืมเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะครับอ่าภายในเมืองก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอู่ช่างนะครับเดี๋ยวขับรถไปดูที่อู่ช่างหน่อยแล้วกันนะว่าตกแต่งอะไรอ่าเพิ่มเติมหรือเปล่า ตอนนี้เราก็ขับรถมาถึงอู่ช่างแล้วนะครับ โอเคด้านในก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะสวยงามมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือภายในนะครับก็ประมาณนี้เลยนะโอเคแล้วก็ต่อมานะครับเราไปที่ไหนกันดีอ่ะอ่าแล้วก็ไปที่โต๊ะคราฟสิครับรออะไรนะโต๊ะคราฟก็อยู่นี่เลยนะตรงอ่าด้านข้างๆนะครับค่ายทหารนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับนี่เลยโอเคก็เข้าทางนี้นะคุณผู้ชมนะครับทางเข้าก็ลึกลับหน่อยนะครับ โอเคแล้วก็โต๊ะคราฟนี่ต้องทำการขับรถเข้ามาในนี้นะคุณผู้ชมโอ้โหเส้นทาง โอเคตอนนี้เราเจอโต๊ะ craft แล้วนะครับเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนว่ามีอะไรให้ craft บ้างนะครับอย่างแรกเลยก็นี่คืออะไรอ่ะถังดำน้ำแล้วก็มีกุญแจตู้เซฟนะครับแล้วก็หมวดใบอนุญาตนะครับปรุงหญ้านะแล้วก็พกอาวุธ โอเคส่วนประกอบก็ตามนี้เลยนะแล้วก็ต่อมาหมวดอาวุธว้าวคุณผู้ชมนะครับ อาวุธเยอะมากๆเลยคุณผู้ชมดูดินะโอ้โหไม้เบสนะครับสนับ อันนี้น่าจะเป็นถุงกระดาษเอาไว้อันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าถุงอ่าเอ้ยไม่ใช่ถุงคลุมหัวหรือเปล่านะครับแล้วก็มีกุญแจมือนะครับ อ่าแล้วก็ลูกกุญแจนะครับอันนี้มีสเก็ตบอร์ดแล้วก็มีเสื้อเกราะด้วยนะ โอ้โหของเพียบเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับนี่เลยอ่าด้านข้างๆนะครับก็จะเป็นตู้เซฟนะ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับเราไปทำอาชีพรีดนมวัวกันดีกว่านะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะ โอเคเพราะว่าเราซื้ออุปกรณ์อ่าทำอาชีพมาแล้วนะครับ หวัดดีเจ้าวัวชนได้ปะอุ้ยไม่ชนดีกว่านะครับสงสารมันนะ โอเคเรามีเครื่องรีดนมวัวแล้วใช่ไหมต้องทำการถืออุปกรณ์กลับบ้านหรือว่ากดตัว E ได้เลย โอเคกดตัว G เพื่อฆ่านะครับอ๋อกดได้เลย
Wow.
นี่ตอนนี้เราก็กำลังฆ่าวัวอยู่นะครับ ขอโทษนะเจ้าวัวน้อย โอเคแล้วก็ได้อะไรอ่ะหนังวัวแล้วก็เนื้อวัวมาด้วยนะครับ นี่เลยนะ โอเคก็เป็นอาชีพที่ถูกกฎหมายนะครับใครๆก็สามารถทำได้นะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเซิร์ฟแนว Roleplay เซิร์ฟนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะอ่าเซิร์ฟก็ถือว่าลื่นหัวแตกกันเลยทีเดียวนะครับใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นนะเซิร์ฟ Roleplay เซิร์ฟนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้ละกันนะครับก็ลองไปกันดูนะครับส่วนใครที่มาเป็นแก๊งนะครับก็สามารถขอลงสูตรแก๊งได้นะครับอ่าติดต่อได้ที่นายกของทางเซิร์ฟเลย โอเคครับใครชอบคลิปแบบนี้นะครับลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้บ้างคลิปใหม่กันใครนะครับแล้วเจอกันดูบ๊ายบายจิกัน จุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก